สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ episode นี้นะคะ แอดวานมีตอนที่ 15 ของละครจีนเรื่องชิงลั่วมาฝากนะคะ ก็อี้จัวหลินค่ะ ที่ตอนนี้ถูกอี้ชิงลั่วเอาดาบมาจี้คอเขาอยู่นะคะ ก็ขอร้องอี้ชิงลั่วให้ไว้ชีวิตเขานะคะ ให้ปล่อยเขาไปเถอะทันใดนั้นเองค่ะ ก็เวลานี้นะคะ ราชโองการก็มาถึง แล้วก็ฮ่องเต้นะคะ ก็สั่งให้จับคุมกลุ่มของอี้จัวหลินที่ทำความผิดนะคะ ทุจริตต่อการแข่งขัน แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนเลย ดังนั้นค่ะ อี้จัวหลินถึงกับคอตกเลยนะคะ ที่ได้ยินราชโองการ หลังจากนั้นอี้ชิงลั่วค่ะ นางเอกก็พาเย่ชิวตู่พระเอกกลับไปรักษาอาการบาดเจ็บอย่างหวานๆนะคะ จากนั้นก็มีขันทีค่ะนำเอาราชโองการมาที่จวนของเย่ชิวตู่อีกนะคะ เพื่อประทานรางวัลให้กับเย่ชิวตู่นั่นเอง โดยฮ่องเต้ค่ะประทานรางวัลให้เป็นทองคำนะคะ เยอะแยะเลย แล้วก็ประทานสมรสพระราชทานให้กับเขา แล้วก็กุยยีก็คือหมอผีอี้ชิงลั่วนะคะ กับเย่ชิวตู่ให้ได้แต่งงานกันค่ะเย่ชิวตู่ก็ยิ้มหน้าบานดีใจเลยนะคะ ส่วนอี้ชิงลั่วดีใจเช่นกัน แล้วก็ประหลาดใจค่ะ จากนั้นก็ตระหนักได้ว่าเนี่ยเป็นแผนการที่เย่ชิวตู่วางแผนมานานแล้ว ก็ทั้งคู่ก็ยิ้มให้กันอย่างมีความสุขนะคะ จะสมหวังแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ งานนะคะ ก็จะจัดงานแต่งงานจะจัดขึ้นที่ตำหนักเย่หวังฝู่นี่แหละค่ะ ก็เตรียมจัดงานแต่งงานนะคะ ทุกที่ประดับไปด้วยสีแดง ม่านแดง ป้ายแดงค่ะ ก็มีเพียงเย่ชิวตู่เท่านั้นนะคะ ที่เขาก็ยังรู้สึกกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับความรู้สึกแล้วก็ความคิดของเด็กชายหนันหนานลูกชายของอี้ชิงลั่วค่ะ ว่าจะยอมรับเขาเป็นพ่อได้ไหมนะคะ ดังนั้นค่ะในตอนกลางคืนเนี่ยเย่ชิวตู่ก็มาพบกับหนันหนานเป็นการส่วนตัวเลย ทั้งสองคนก็เปิดใจพูดคุยกันนะคะ เย่ชิวตู่ก็ผูกตราหยกประจำตระกูลเย่ของเขาให้กับเด็กชายหนันหนานด้วย จากนั้นก็สอนหนันหนานค่ะว่าเนี่ยให้โตขึ้นเป็นลูกผู้ชายที่กล้าหาญหนันหนานมีความซาบซึ้งใจในสิ่งที่เย่ชิวตู่มีให้เขานะคะ ก็คือเข้าใจกันค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ภาพก็ตัดมาที่หลานหลานนะคะ หลานหลานก็คือฮูหยิน คือเมียของอี้จัวหลินตัวโกงอะนะคะ ตัวร้าย ก็ขอให้ซวงเคอค่ะ ช่วยฟื้นฟูร่างกายให้กับอี้จัวหลินหน่อย แต่ซวงเคอค่ะ ก็บอกกับหลานหลานไปว่าอี้จัวหลินน่ะแท้จริงแล้วก็เป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งของซูลั่วเหมินเท่านั้นนะคะ ของกลุ่มไอหมอผีในตำนานเนี่ยค่ะ ก็คือใช้เป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งเท่านั้น แล้วตอนนี้เบี้ยตัวนี้ก็หมดความสำคัญไปแล้ว เพราะฉะนั้นทางซูลั่วเหมินนะคะ นางก็จะไม่ช่วยแล้วค่ะ จากนั้นค่ะซวงเคอก็เดินออกจากไปเลยนะคะ เดินจากไปเลย หลานๆก็มองตามด้านหลังของ ของซวงเคอไป จากนั้นนางก็ตัดสินใจค่ะสั่งให้คนรับใช้เนี่ยไปชงชานะคะ ซึ่งชานั้นมันก็คือไอ้หญ้า5ชนิดนั่นแหละค่ะมาให้นาง นางจะนำมันไปให้สามีของนางนะคะ คืออี้จัวหลินในคุกเป็นการส่วนตัว จากนั้นค่ะวันแต่งงานนะคะของอี้ชิงลั่วและเย่ชิวตู่ก็มาถึงจินหลิวลี่เพื่อนสนิทของอี้ชิงลั่วนะคะก็มาหวีผมมงคลให้กับอี้ชิงลั่วค่ะที่อยู่ในชุดแต่งงานสวยงามแล้วนะคะตอนนี้อี้ชิงลั่วก็บอกกับจินหลิวลี่เพื่อนสนิทว่าเนี่ยนางก็ยังเป็นห่วงนะกังวลเกี่ยวกับความรู้สึกของหนันหนานอยู่เหมือนกันทีนี้ค่ะการเป็นเย่หวังเฟยเนี่ยจะทำให้หนันหนานมีความสุขไหมนะทันใดนั้นเองค่ะเย่ชิวตู่ก็เดินเข้ามาในห้องนะคะก็ทำให้จินหลิวลี่ก็รีบขอตัวออกไปข้างนอกเพื่อที่จะให้ทั้งสองคนนะคะได้มีโอกาสคุยกันตามลำพังเย่ชิวตู่ค่ะเขาหยิบจดหมายของแม่ของเขานะคะแม่ของเขาก็คือองค์หญิงเย่เนี่ยก็คือส่งมาให้อี้ชิงลั่วว่าที่ลูกสะใภ้ของนางค่ะในจดหมายก็เขียนไว้ว่ายินดีแล้วก็ชอบอี้ชิงลั่วมากนะคะพร้อมทั้งอวยพรวันแต่งงานให้ทั้งคู่ด้วยค่ะอี้ชิงลั่วก็ยิ้มอย่างสบายใจนะคะนี่เย่ชิวตู่ก็จับไหล่ทั้งสองข้างของอี้ชิงลั่วแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเนี่ยข้าจะดูแลแล้วก็รักอี้ชิงลั่วไปตลอดชีวิตค่ะจากนั้นนะคะเย่ชิวตู่ก็เดินออกจากห้องไปเพื่อไปรอทำพิธีทางอี้ชิงลั่วค่ะที่ยังคงยิ้มมีความสุขอยู่มากๆนั้นนะคะทันใดนั้นเองก็มีเสียงเคาะประตูห้องของนางค่ะอี้ชิงลั่วก็เอ๊ะประหลาดใจว่า จะเป็นเย่ชิวตู่กลับมาหรือเปล่านะคะนางก็ไปเปิดประตูแต่พอเปิดแล้วก็ตกใจที่เห็นว่าเป็นอี้จวนหลินค่ะตัวโกงคู่ปรับของนางนั่นเองนะคะ กลายเป็นว่าคือหลานหลานนะคะเมียหรือฮูหยินของอี้จวนหลินน่ะชงเอาหญ้า5ชนิดนั้นไปให้อี้จวนหลินกินในคุกค่ะก็ทำให้อี้จวนหลินเพิ่มพลังขึ้นมานะคะแล้วก็ปล่อยให้อี้จวนหลินออกจากคุกมาแก้แค้นอี้ชิงลั่วกับเย่ชิวตู่นั่นเองก็หลังจากนั้นค่ะเย่ชิวตู่ก็ได้รับรายงานว่าอี้จัวหลินน่ะหนีออกจากคุกได้แล้ว แล้วก็ทันใดนั้นเองอีกเช่นกันค่ะในเวลาเดียวกันเลยจินหลิวลี่ก็วิ่งเข้ามาบอกกับทุกคนว่านี่มีข้อความจากอี้จัวหลินให้เย่ชิวตู่ไปพบที่แม่น้ำเฉาป่ายนะคะแล้วก็ตรงนั้นเป็นติ่งหน้าผาชื่อว่าตวนชิงติงนะคะให้ไปพบที่นั่นเลย เมื่อเย่ชิวตู่มาถึงตวนชิงติงแล้วเนี่ยก็มาอย่างเร่งรีบเลยนะคะแล้วก็มาคนเดียวด้วยก็เห็นว่าอี้จัวหลินรออยู่ตรงนั้นค่ะแล้วมันก็ถือมีดคมกริบเลยนะคะจ่อไว้ที่ตัวของอี้ชิงลั่วแล้วก็พูดเปยขึ้นมาว่า1ชีวิตแลกชีวิตจากนั้นค่ะอี้จัวหลินมันก็หยิบเอาผงหญ้า5ชนิดขึ้นมากินเข้าไปนะคะทำให้ทักษะแล้วก็พลังของมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะเป็นมนุษย์จอมพลังเลย จากนั้นอี้จัวหลินกับเย่ชิวตู่ก็เริ่มต่อสู้กัน ในขณะที่ผู้ชายสองคนนั้นต่อสู้กันอยู่นะคะ อี้ชิงลั่วนางเอกก็แอบปล่อยแมงป่องพิษของนางค่ะ ให้ไปช่วยนะคะ ให้ไปช่วยพระเอกก็คือไปต่อยไอ้อี้จัวหลินที่มีพลังเหนือมนุษย์อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ทำให้เย่ชิวตู่สามารถเตะค่ะ เตะอี้จัวหลินที่โดนแมงป่องพิษต่อยลอยตกลงไปจากหน้าผาได้โดยทันทีเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีใครคาดคิดค่ะว่าซวงเคอนะคะ คนขององค์กรไอซูล่วเหมินเนี่ย ก็ได้นำคนของซูล่วเหมินไปแอบซุ่มโจมตีค่ะจำนวนคนร้ายที่เอามามันก็มีมากกว่าเย่ชิวตู่กับอี้ชิงลั่วเยอะนะคะ เพราะว่าคู่นี้มีแค่พระเอกกับนางเอกก็แค่2คน แต่ว่ากลุ่มคนของซูล่วเหมินมาเพียบค่ะ ดังนั้นนะคะ พระเอกกับนางเอกของพวกเราก็จึงมองตากันค่ะ แล้วก็พูดหวานๆว่าเราอะจะอยู่ด้วยกันนะคะ ร่วมเป็นร่วมตายไม่แยกจากกัน จากนั้นอี้ชิงลั่วกับเย่ชิวตู่ก็จับมือกัน แล้วก็หันหน้ามาทางหน้าผาเลยค่ะ แล้วก็กระโดดลงไปด้วยกันทันทีด้วยความรักนะคะ ในเวลาต่อมาค่ะ พวกเราคนดูก็จะเห็นว่าอี้ชิงลั่วเนี่ยนอนสลบนะคะ อยู่บนริมแม่น้ำเฉาไปก็นางก็ฟื้นขึ้นมา แต่ว่ามีนางคนเดียวนะคะ นางฟื้นขึ้นมาแล้วก็นึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็คิดว่าเอ๊ะทางด้านอี้จัวหลินนะคะ น่าจะจมน้ำตายในแม่น้ำเฉาปายไปแล้ว ซึ่งก็ทางกลุ่มนะคะ กลุ่มคนที่เป็นเพื่อนของอี้ชิงลั่วก็มาบอกว่าใช่ น่าจะตายไปแล้วล่ะอี้จัวหลินเนี่ยนะคะ อี้จัวหลินเพราะว่าตอนนี้อี้ชิงลั่วได้สลบมาเป็นเวลา3วัน3คืนแล้ว แต่ว่าอี้ชิงลั่วไม่เห็นเย่ชิวตู่ค่ะ นางก็เลยเป็นห่วงเย่ชิวตู่มากๆเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะ คุณชายอี้สือก็ได้นำคนออกไปค้นหาเย่ชิวตู่แต่ก็ยังไม่พบนะคะ พบเพียงแค่อี้ชิงลั่วเพียงคนเดียว ส่วนทางด้านเย่เฮ่าหลานน้องชายของเย่ชิวตู่ก็กังวลเช่นกันค่ะ เขาก็นำคนออกไปตามหาพี่ชายของเขาทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าพบแค่เพียงอาวุธของเย่ชิวตู่เท่านั้น ทำให้อี้ชิงลั่วนะคะ นางเอกก็เป็นห่วงเย่ชิวตู่มากขึ้นไปอีก เพราะนี่มันผ่านมาหลายวันแล้วไม่มีใครพบเขาเลยค่ะ ทั้งนั้นเนี่ยนางก็ไม่เต็มใจที่จะได้ยินผู้คนรอบๆตัวของเธอมาบอกเธอว่าหาเย่ชิวตู่ไม่พบนะคะ อี้ชิงลั่วก็จึงออกมาตามหาด้วยตัวของเธอเองค่ะ แล้วนางก็ตะโกนเรียกหาเย่ชิวตู่ตลอดทางเลย แต่ก็ไม่ได้รับเสียงตอบรับเลยนะคะ จนกระทั่งค่ะก็เดินค้นหามาจนค้นพบเข็มขัดเป็นเข็มขัดของเย่ชิวตู่ลอยในแม่น้ำมาค้างอยู่บนก้อนหินนะคะ อี้ชิงลั่วร้องไห้หนักมากเลยค่ะ ก็คิดมโนไปไกลว่าต้องตายแล้วแน่เลย แล้วอยู่ไหนศพอยู่ไหนนะคะ หนานหนานค่ะ เด็กชายหนานหนานลูกชายที่รีบตามอี้ชิงลั่วมาเนี่ยก็รีบเข้าไปปลอบใจแม่ของเขา ให้ทำใจดีๆไว้ยังไงเย่ชิวตู่จะต้องปลอดภัยนะคะ ทุกคนในที่นี้ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจะต้องค้นหาเย่ชิวตู่ต่อไปให้พบอย่ายอมแพ้ ก็หลังจากนั้นค่ะ อี้ชิงลั่วกลับมาที่เย่หวังฝูแล้วนะคะ อี้ชิงลั่วก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงเรื่องราวความรักของนางกับเย่ชิวตูตั้งแต่พบกันครั้งแรกนะคะ ตรงนี้ ในซีรีส์ก็จะเป็นมิวสิกวิดีโอที่เริ่มตั้งแต่นางเอกกับพระเอกได้พบกันครั้งแรกนะคะ ไม่ถูกกันแล้วก็มารักกันถูกกันนะคะ จากนั้นน้ำตาของนางค่ะของนางเอกก็ไหลออกมาตลอดเลย นี่อี้ชิงลั่วก็นึกถึงภาพตอนที่นางกับเย่ชิวตูนะคะ สามารถที่จะดูแลแล้วก็คือให้คำมั่นสัญญากับนางว่าจะดูแลและรักนางไปตลอดชีวิต แล้วก็เป็นภาพตอนที่จับมือกันกระโดดลงไปจากหน้าผานะคะ คือร่วมเป็นร่วมตายด้วยกัน ก็อี้ชิงลั่วก็ได้นำหยกที่เย่ชิวตู่ให้นางไว้ขึ้นมาดูค่ะ แล้วก็นึกถึงปณิธานความตั้งใจของเย่ชิวตู่ที่จะเข้าร่วมไอการแข่งขัน 4 อาณาจักรนะคะ 4 ก๊กนั่นแหละ แล้วก็จะต้องนำแคว้นเฟิงชางของตนเนี่ยให้ชนะให้ได้ค่ะ ดังนั้นอี้ชิงลั่วก็จึงสาบานว่าจะต้องนำชัยชนะกลับมาให้ได้นะคะ ในการแข่งขัน 4 ก๊กหรือว่า 4 อาณาจักรนี้ ตามที่เย่ชิวตู่ตั้งปณิธานไว้ให้จงได้โอ้จบแล้วนะคะ ตอนที่ 15 เดี๋ยวพระเอกของเราจะตายจริงไหม เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 16 ค่ะ แต่พระเอกไม่ตายหรอกเนาะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ